ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อิติปิโส
ภะคะวา
ภะ
อะระหังวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาวิชาจารณะสัมปันโนวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสุขโตวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลกวิทูวาจะโสภะคะวาอะระหังตังสรณังคาจามิอะระหันตังศิลสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคาจามิสัมมาสัมพุทธังศิลสานามามิเวชาจารณสัมปันนังสรณังคาจามิเวชาจารณสัมปันนังศิลสานามามิสุขตังสรณังคาจามิสุขตังศิลสานามามิโลกวิทังสรณังคาจามิโลกวิทังศิลสานามามิอิติปิโสภะคะวะอนุตตโรวาจะโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะปุริสธรรมสารติวาจะโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะสัทธาเทวมโนสานังวาจะโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะพุทโธวาจะโสภะคะวะอนุตตลังสรณังคาจามิอนุตตลังศิลสานามามิปุริสธรรมสารติสรณังคาจามิปุริสธรรมสารติศิลสานามามิสัทธาเทวมโนสานังสรณังคาจามิสัทธาเทวมโนสานังศิลสานามามิพุทธังสรณังคาจามิพุทธังศิลสานามามิอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะโลปะกันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะเวทนากันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะสัญญากันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสังขาราขันโตอเนจลากนปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาวิญญาณขันโตอเนจลากนปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปัสวีจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเตโชจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวายโยจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาโปจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสาจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตุสิตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวานิมมานรติธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากามาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลภาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัทมจานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทุติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุทฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาจินสัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโส ตาปฏิมากธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
สกิทาคาปฏิมากธา
ตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคาปฏิมากธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอรหันตปฏิมากธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาอรหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาอรหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิอรหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน
กุศลธรรมา
อิติปิโสภะคะวาอาอายาวเจวังโพธังสรณังคาชานิชัมโพธิปัญจอิสโลกุศลธรรมานะโมพุทธายนะโมธัมมายนะโมสังฆายปัญจพุทธานามามิหังอาปามาจุปาติมาสังอังโคสังเวทาปุกายปะอุปัสสะจะสุเหปัสสายาโสโสสะสะอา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 นิเตชะสุเนมะโพจักนาวิเวอาสังวิสุโลปุสะภุภาอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาเจติ
วิอาที อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังอาอายาวเชวังโพธังสรณังคาชามิสาโพธิปัญจอิสโลธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโก
อิติสัมมา
สัมโพธสุขลาโนยาวเชวังโพธังสรณังคาชามิจาตุมหาราชิกาอิสโล
กุศลธรรมา
อิติวิชาจารณสัมปันโนอุอุยาวตาวเตงสาอิสโลกุศลธรรมานันทปัญจ
สุขโต
โลกวิโทมหาเอโอยาวเชวังโพธังสรณังคาชามิยามาอิสโลกุศลธรรมาภามาสัทธปัญจ
สัตตสัตตาปารมี
อนุตตรยมากยาวเชวังโพธังสรณังคาชามิตุสิตาอิสโลกุศลธรรมาปุยาปัง
กาปุริสธรรม
มสารติยาวเชวังโพธังสรณังคาชามินิมานรติอิสโลกุศลธรรมาเหตุปวสาตาเทวมนุส
สานังตาทายาวเจ วัง
พุทธังสรณังคาชามิปร
นิมิตอิสโล
กุศลธรรมาสังขาราคันโททุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะคันโทพุทธาปาปายาวเจวังพุทธังสรณังคาชามิภามาอิสโลกุศลธรรมานาติปัญจยาวินาปัญจภควตาย
าวนิพพานัง
สรณังคาชามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ
นะโมสังฆัสสะโพธิลาโล
กลากลกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ
หุโลหุโลหุโล
สวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเวติเวติเวติเมติเมติเกติเกติเก
ติวาติวาติยามาโส
สุวัติโหนตุหุโลหุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจากวัติสาวังมหาจากวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวัง
อิสีสาวัง
มหาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสาปุริสาวังมหาสาปุริสาวัง
พุทธสาวังปัจเจ
กพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาตลานังสาวังสัพพโลกาอิริยานังสาวัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ
สาวังคุณัง
วัจปลัง
เตจังวิริยังสิทธิกัมมังนิพพานังโมขังคุยหกังทานสีลังปัญญานิขังปุญญัง
ภาพยัง
ตาปังสุขัง
สิริโลปังกุเวสติเสนัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะ
ทุกขังอนิจจัง
อนัตตาโลปากันโทเวทนาคันโทสัญญาคันโทสังขาราคันโทวิญญาณคันโท
นะโมอิติ
ปิโสภะคะวานะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปาคันโทเวทนาคันโท
สัญญา
คันโทสังขาราคันโทวิญญาณคันโทนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปาคันโทเวทนาคันโทสัญญาคันโท
สังขา
ราคันโทวิญญาณคันโทนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปาคันโทเวทนาคันโท
สัญญาคันโทสัง
ขาราคันโทวิญญาณคันโทนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนะโม สังกาสทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะคันโตเวทนาคันโตสัญญาคันโตสังขาราคันโตวิญญาณคันโตนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหปริตังนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวตาสหายโยโมนะอุอามะทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอามะอวันตานะโมพุทธายะนะอากาตินิสรณะอาระปะกุทังมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตา